เคืองตานะคะมันเคืองตลอดเพราะน้ำตาไหลแต่ตอนนี้หายหมดแล้วค่ะเพราะว่าตาก็ดูสว่างขึ้นแบบดูไม่ไม่เคืองตาแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเช็ดน้ำตาแล้วค่ะแล้วก็ดูชัดขึ้นพี่นัทนะคะอยู่ระยองเนี่ยแหละค่ะทำตาบนมาประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะก่อนมาทำเนี่ยก็ตามันตกค่ะมองไม่ค่อยชัดขนตามันทิ่มตาค่ะทิ่มตาทำให้น้ำตาไหลอยู่ตลอดนะคะหลังทำล่ะคะก็ตาสว่างขึ้นมองชัดขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะแล้วขนตาไม่ทิ่มตาแล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยขึ้นเป็นเด็กขึ้นค่ะเมื่อก่อนมันเหมือนจะหลับตาอยู่ตลอดเหมือนอยากจะหลับอยู่ตลอดเลยนะคะทีแรกก็กลัวนะคะแบบตื่นเต้นแต่ว่าพอเข้าไปแล้วน้องๆก็น่ะแบบให้กำลังใจดีคอยจับขาคอยนวดก็เลยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ฉีดยาก็ไม่เจ็บอะไรแล้วค่ะคุณหมอทำไปพูดไปก็ไม่กังวลค่ะพี่ปกติมากเลยไม่แพ้ไม่มีอะไรคือปกติเลยค่ะทำไปก็ไม่เจ็บหลังจากกลับบ้านไปก็ปกติก็ไม่มีอะไรค่ะแค่ประคบปกติไม่ไม่มีอาการเคืองหรืออย่างอื่นแล้วไม่ไม่มีผลแทรกซ้อนสำหรับของพี่นะแต่คนอื่นพี่ไม่ทราบค่ะคุณหมอคอยติดตามคอยถามไม่ทิ้งเลยค่ะไม่ทิ้งผู้ป่วยไม่ทิ้งเลยคอยเป็นยังไงบ้างพี่นัทแล้วมีน้องก็คอยโทรไปถามอะไรอย่างเนี้ยสามารถมาได้ตลอดติดต่อได้ตลอดถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเนี้ยค่ะคือดูแลหลังการทำนี่ดีมากพี่ประทับใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามด้วยค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic เยี่ยม